ในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนขึ้น rank Commander ห้า ครับผม ซึ่งก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีคนเลือกเล่นตำแหน่ง support roaming ไปก่อนผมนั่นเองทำให้ผมก็ต้องหาแลกกันวุ่นเลยครับผม แต่ก็จับพลัดจับผลูไปได้ตำแหน่ง carry นะครับผม ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ผมค่อนข้างเล่นแล้วแหลมทีเดียว จะเป็นยังไงกับแมตช์ชี้ชะตาจะชนะหรือแพ้ ไปรับชมกันเลยครับผม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอาล่ะโชคดีมีคนเล่นป่าแล้วนะครับ เราก็ลงไปตำแหน่งว่างเลยก็คือ carry เนาะ สบายหน่อย อย่างน้อยอย่าเล่นป่าไปใช้ได้ ถ้าผมเล่นป่าบอกเลยว่าบรรลัยแน่นอนครับผม ถ้าเป็น carry เป็น offlane ก็ยังพอได้นะ แต่ carry ก็ ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เล่นแต่ roam มาซะเยอะอาจจะแหลมๆหน่อย เอ้า ลืมแบนเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มัวแต่ เลือกตำแหน่งกันอยู่ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรต้องแวนอยู่แล้ว ขอแวนเลยครับผม อีกฝ่ายจะแย่งแวนไปก่อนไหมเนี่ย มันเป็นตัว meta ไง นั่นไงกูว่าแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อือหือ เล่นตัวอย่างไวโอเลตก็ไม่ค่อยคุ้น ไม่ค่อยถนัดเป็นเทลเนี่ยวะ เทลก็ได้วะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย จริงเปล่าวะ เดินตามเทลนี่ร้อยทั้งร้อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
จะได้กลับบอ <laughs> โอ้ยฝั่งนู้นเราเคสมาซะด้วยวะ แล้วฝั่งเราเขาจะเล่นอะไรเป็นโรมมิ่งวะเนี่ย ถ้าเป็นผมมาเจอเคสจะเอาเบาดำฝังกบเลยว่ะ พอขยายร่างก็ฝังเลย จะได้หมดอติไป มีนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห อืม เอ้า ยังพอช่วยเทลได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าโรมเขาจะมาช่วย มาคอย cover เราเปล่านะ เราก็เล่นตาม เซต rune item พลังแฝงของท็อปเซิร์ฟเลย อัตราชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พลังแฝงลุยเร็วน่าจะเป็น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สายคิแรงๆอ่ะ สอยที่สามทีล่วงอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็มาลุ้นว่าป่าเราจะเอาตัวอะไรนะครับผม อืม ขอพวกวิบวับนี่ เอรันดอร์อะไรแบบนั้นก็ได้นะ มาช่วยเสริม damage เอ้ย ตกใจนึกว่าจะเอาซิปมา คีล่าเหรอ อืม ตัว meta เหมือนกันแต่ อ่ะ เราก็ต้องไว้ใจทีมไว้ใจเพื่อนนะ ว่าเขาน่าจะเล่นได้ดีในตำแหน่งนี้แหละ แล้วมาหลอดจะเปิดไมค์ทำไมนะ ทำเสียงน่ารำคาญสัตว์ด้วย
เหลืออีกสิบวินาที
เสียงลมเข้าแสดงว่าเผลอเปิดแล้วไม่ได้ดูแน่เลย เอาละครับ ได้เวลาลงสนามมาแล้ว ลุย
ยินดีต้อนรับสู่ rov สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทุกทีก็จะเป็น ตัวลิเบโร่วิ่งไปวิ่งมาหาทำหางาน แต่ตอนนี้ก็มาเล่นบท ผู้เฝ้าป้อมนะครับผม ก็ที่ผ่านมาก็จะได้เล่นในตำแหน่ง Support Roaming ตลอดนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้แตะตำแหน่งอื่นเลย แต่ก็นานๆอาจจะมีที่ต้องมาเล่นตำแหน่งอื่นบ้างนะ อย่าง carry นี่ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสก็คือผมเล่นไม่เก่งเลยแหละ แต่ มันจะมีโอกาสที่เพื่อนๆที่ solo rank ก็จะต้องมาเจอเหมือนผมเนี่ย คือได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัด ก็ ขอให้พยายาม ยึดเป้าหมายหลักก็คือว่า ถ้าเราเล่น carry ก็ต้องเฝ้าป้อมนะ แล้วก็เก็บพวกเนี้ย object ตัวเล็กๆต่างๆที่อยู่ใกล้ๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ถึงเวลาดันป้อมก็ดัน คอยรักษาระยะห่างจากศัตรูแล้วก็ดู roam ของเราว่าอยู่ตรงไหน ให้เขาเข้าไปก่อนนะ ถึงเราจะเล่นไม่เก่งก็ขอให้ เล่นตาม รูปแบบแผนตาม macro ที่มัน ต้องเป็นไปไว้ก่อนในหน้าที่โอ้โอ้ ฟิกหลบมาแล้วเกือบไป ถ้าโดนไปก็เจ็บหนักกันนะเนี่ย ก็คือขอให้เล่นตามแบบแผนนะครับผม carry ก็ต้อง ดันป้อมจบบ้านนะ อย่างตอนอหน้าบ้านเขาก็อย่ามัวไปคิวคน ให้ยิงป้อมจบๆไปก็จบไปเลย จังหวะไหนที่เรายืนเลนอยู่ตรงนี้แล้วเอามังกรเอา dark ได้ก็ไปเอาเองเลย ไม่ต้องไปพึ่งป่ามาก เพราะว่าเราเป็น carry ไง เราตีแรงอยู่แล้วตีเร็วด้วย เราเก็บ object ได้ไวกว่าป่าอยู่แล้ว เฮ้ยจังหวะนี้เขา force fight เว้ยบังคับ fight อ่ะเอาซะหน่อย ดูซิจะมีใครตายมั่งเรียบร้อย first blood นาครอส ต่อเรื่องต่อเนื่องอย่างนี้ได้หมดได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นตามหน่อยเพื่อนตามหน่อยอย่าให้หนีอย่าให้หนี โอ้โถเพื่อนไม่วิ่งเลยเอไม่วิ่งเลย
รวมตัว
จังหวะนี้ก็ตัดตอดป้อมพอเป็นพิธีนะครับผมแล้วก็เหลือบไปมองเลือดเราก็เก็บซะหน่อย พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้รีขึ้นใหม่ ตอนนี้ object พวกนี้ก็พยายามกลับมาเก็บบ่อยๆนะครับผม มันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแหละอืมปุ่มกดปิดไมค์มาหลอดมันไปไหนวะ
กลับบ้านก่อน
ปิดไม่ได้แล้วไงวะเนี่ย จะปิดเฉพาะบุคคลอะ เผื่อเพื่อนเราบางคนเขาอยากพูดอยากคออะไรอย่างงี้ แต่ปิดไม่ได้อย่างงี้รำคาญตายเลย
สิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ไม่ค่อยอยากก้าวเดินไปเลนอื่นสักเท่าไหร่นะเพราะเรายังดูแลตัวเองไม่ค่อยเป็น ขอเช็คหน่อยแป๊ดไม่อยู่โอเค
ฉันจะส่องแสง
เคลียร์เลนกันต่อไป แล้วก็แมลงบินก็เกิดแล้วนะแล้วก็มาเอาซะหน่อยนี่ก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหแวนทักทายแบบเต็มหน้าแล้วก็ฟิกหนีออกมาสิครับอยู่ทำซากอะไร มาถอยไปด้วยยิงด้วยอันนี้คลื่นซัดสาดเต็มหน้าไปเลย ตอนนี้เขาหายไปจากแมปนะครับเราก็ต้องระวังหน่อยเช็คสักหน่อย ไม่รู้อยู่ไหนแต่ไม่ได้โผล่ที่อื่นน่าจะซุ่มอยู่แถวๆนี้แหละอาจจะเก็บ object ในป่าอยู่นะ แล้วก็เคลียร์เลนไปก่อน นั่นไงมากันแล้ว คือต้นเกม สองสอง กับแวนอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้อะ เพื่อนเราก็ขยันหาทำเฮ้ย สละชีพไหมเพื่อน ไม่น่าจะได้เฮ้ยได้ว่ะ มีหน้ามันดูดเลือดทันเว้ยรอดเฉย เอาหมดหมดโอ้โหไฟนี้ได้กำไรแบบเห็นเห็นครับผม หกร้อยเหรียญทองนะสามศพแล้วก็หนึ่งป้อม ดาบขีมาแล้วแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปเดินเช็คป่าเราหน่อย เฮ้ยไม่สิเราเป็นแครี่นี่ต้องไปเติม
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ตรงกลางกำลังละอุ
จงสูญสลาย
โอ้โหป้อมยิงเข้าหนักเหมือนกันว่ะ ไม่เหมือนตอนเล่นแท้งตอนเล่นแท้งมันจะสะกิดสะกิดติดนิสัยชอบไปให้ป้อมมันยิงทีนึงก่อน โอเคตอนนี้เราก็ได้ Dark Slayer ไปแล้วนะแล้วมาหลอดเองก็ยังอยู่ข้างล่างยังไม่สลับไปข้างบน งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับไปเคลียร์เลนบนก่อนนะโดยการว้าไป ด่วนจีไปสนิจานะครับผม ตรงกลางละอุจริงๆแต่เข้าไปช่วยไม่ได้อะเพราะว่า เลนเรามันสำคัญกว่าไง เกมนี้มันจะนักกันที่ป้อมขอดันบนอีกนิดนึงนะ พลังแฝง minion คิวนี่มันช่วยให้เราเคลียร์เลนได้เร็วจริงๆนะยิงดอกแรกก็จะตายโอ้ยโอ้โหมากันอย่างนี้โดนปิดแล้วครับ โอ้ยน่าจะไม่รอดแล้วครับ ไม่เป็นไรไม่ยอมตายคนเดียวเอาจานโกโจไปด้วย แล้วจานโกโจก็จะบอกว่าเอ้ยคุณเป็นใครเนี่ยใส่เครื่องแบบแบบนี้ผมไม่เห็นรู้จักคุณเลย เพื่อน ดูป้อมบนให้ด้วยเพื่อน คีปมันจะมาแล้วเพื่อน
ปกป้องเอทานอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
ปกป้องเอทานอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง เอทานอร์นี่มันคืออะไรวะ มันคือชื่อเมืองหรือเปล่า พอดีว่าเล่นอย่างเดียวไม่ได้สนใจ story ซะด้วย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้
เหมือนว่ากลางจะมีประเด็นวะเดี๋ยวต้องบวกแน่เราไปเติมดีกว่า ป้อมกลางนี่สำคัญนะครับผมเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันแตกหมดเลยเนี่ย มินเนี่ยนฝั่งตรงข้ามก็จะตัวใหญ่ขึ้นครับผม ฟิกก็โยกหลบน้ำครับผมยิงระยะไกลครับผม ตอนนี้เอาป้อมก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะโดนป้อมยิงตายซะ เร็ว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 โอ้โหป้อมมันแข็งโป๊ก
ป้อมเลนมังกรของเรา
ดูเหมือนว่าเราจะได้สองป้อมนะครับผมดันต่อครับ แตกแน่นอน อันเนี้ยอันเนี้ยเอาปะล่ะไซไฟส โอ้โหป้อมบนไม่ค่อยดีละต้องรีบไปก่อน ต้องรีบไปเคลียร์ป้อมบนก่อน แต่ลายทางก็เก็บคีปสักหน่อยนะ คีปป่ามันหอมหวน มาหลอดไปเคลียร์เราก็ไปเอามังกรดีกว่า ตอนนี้ตีแรงแล้วตีเร็วด้วยเก็บ object สบายๆครับผม เฮ้ยตรงกลางเรามีสองคนถ้าไปเติมนี่ได้คิวเลยเนี่ย แต่เพื่อนเราหลบเข้าพุ่มว่ะเอาไหมเอาเลยบวกเลยนั่นแหละ ต้องได้หมดต้องได้อ่า นั่นแหละของนำทำอะไรก็ได้ตอนเนี้ย map หายเนี่ยรอดู map แป๊บนึงอ้าวไปบูอะไรกันอยู่ในพุ่มในป่าฝั่งเขานั่นนะ ต้องไปเติมเพื่อนหน่อยละ เอาแหมคีปเลนก็มายั่วยั่วเอาก่อนเอาก่อน
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
เอาแล้วครับน่าจะได้ไฟกันอีกแล้วมาจังหวะนี้ มีหน้าเข้าไปเปิดให้เราก็รัวไปครับโอ้โหยิงไปสองทิศสองทางโดนคนมั่งเปล่าเนี่ยโอ้ เรียบร้อยจันโกโจหลังหักไปแล้วมานาคอสขออีกทีขออีกจึ๊กนึงอีกจึ๊กนึงโอ้นาคอสมันไวไปไม่ทัน มาดิ นี่นาทีนี้ใครเข้ามาให้โดนซอยนะ ไม่เกินห้าครั้งอ่ะ สามทีก็จุกแล้วทักคีอ่ะ
ระวัง Dark Slayer
จะไปเอา dark แล้วเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนเฮ้ยแต่เรา carry นี่ว่ะเปิดได้เลยเออโห carry นี่มันสบายอย่างนี้นี่เองว่ะ ยิงแป๊บๆจะหมดแล้วเลือด Dark Slayer ลดเป็นน้ำ
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ฉันเห็นและรับรู้
จังหวะนี้ฟิกยัดมึกไปเลยครับแต่ก็ติดเกาะ ไม่เป็นไรทำให้เขาเจ็บๆหน่อยป้อมจะแตกแตกไปสิมาครับเข้ามาครับ ไปไงโดนเข้าไปฮิตแล้วเกือบ สองพัน ถึงจะต้องฟิกออก
ยังไม่พร้อม
เกมนี้เล่นกันได้ดีว่ะ ออบจง object นี่เก็บเองได้หมดเลย อีกฝ่ายไม่ต้องเล่นอะไรเลย ไม่ต้องมาเก็บด้วย ชิลเลย อันนี้เราก็พยายามบีบพื้นที่ป่าเขาเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆหลอยป้อมเข้าไปเรื่อยๆ เขาเริ่มจะไม่ค่อยมีพื้นที่เล่นแล้วล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทะลวงป้อมสุดท้าย เอาคนก่อนไหมจังหวะนี้ ปัง เฮ้ย มีเพื่อนมารับแทน อ้าว เฮ้ย ป้อมยิง โอ้โห จะตาย จะรอมเนี่ย โอ้ย โดนสะเก็ดสะเก็ดของอาจารย์โกโจเข้า
An enemy has been defeated.
ฝ่ายตรงข้ามก็ขยันมาบู๊เหมือนกันนะเนี่ย มีกันอยู่แค่นั้นน่ะ ของก็ตาม เงินตามเยอะก็ยังกล้าบวกเนาะ จริงก็น่าจะค่อยๆทำเลนไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจฟิตมาแยกดันทำเลนบนให้เนี่ย เขาก็จะได้ป้อมบนเราไปแหละ จริงๆเขาควรจะเล่นแบบนี้แหละ ตอนนี้คือตั้งรับในในในบ้านแหละ แล้วก็ให้คนที่แบบมี mobility หรือสายตาไวนิดหน่อยมาคอยทำเลนคอยหลอยป้อมเอาดีกว่า รอจนเงินแบบตีตื้นมาสูสี คือถ้าเขาเคลียร์ creep เราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเงินเขาก็จะได้เยอะเองอะ เพราะว่า creep เรามันจะเริ่มตัวใหญ่ขึ้นไง แล้วก็ให้เงินมากขึ้นไปด้วยนะ ก็คือยิ่ง late late ปุ๊บเรื่องความต่างของเงินกับเวลก็จะไม่มีผลแล้ว เพราะว่าสุดท้ายทุกคนก็จะเลเวลสิบห้าเท่ากัน แล้วก็จำนวนของก็มีหกช่องเท่ากัน ก็จะเต็มกันหมด ก็จะมาวัดกันที่การสับของแล้ว เอาละครับได้ดาบบันเทิงมาแล้ว ตอนนี้แรงนรกขอขอลองหน่อย อุ๊ย มุราสกิวาบเต็มเต็มเกือบตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดหมดเลือดหมด โกยทะโยม อยู่มาได้แล้ว
ฉันจะส่องแสงไม่
ตอนนี้โอกาสดีที่จะเอา Dark Slayer นะครับผม เรียกเพื่อนมาช่วยก่อน มาเร็วเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาเราเหมือนว่าคีล่าจะมาช่วยเรานะ สบายสบาย เปิดเลย อ้าวได้เสร็จก็มีให้บวกกันเลยล่ะมา ใครแหลมตายนะบอกก่อน ไม่โดนอะไรเข้าไปมูเกือบหมดหลอด ถ้าจะแย่ว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับก่อนนะมั่งล่ะ โอ้ยไฟกันหลายที่เลย กลับก่อนดีกว่า เดินออกไปไม่ดีมีสิทธิ์ตายได้เนี่ย อุ้ยโอ้เขาตายสี่แล้วเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องจบแล้ว เขาเหลือคนเดียวทำอะไรไม่ได้แล้ว หมดหมดหมด ตอนนี้ทีมยังต้องการ carry เพื่อจะเคลียร์ป้อมให้ไหวนะ จบเลยใต้ห้าแบบนี้กับ carry ที่ยังมีชีวิตอยู่ จี จี ครับผม เรียบร้อยครับผม ถือว่าทีมเล่นดีนะเราก็เลยเล่นสบายไม่ตึงมาก ก็ขึ้นแรง Commander ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะเป็น คลิป ตะลุย rank Commander กันนะครับผม หนทางสู่ Conqueror ก็ยังอีก ยาวไกลเลยทีเดียวสำหรับสายโซโล่นะครับผม คงต้องมีแพ้ชนะกันอีก ต้องล้มลุกคลุกคลานกันอีกนาน อาจจะเป็นเดือนเลยก็ว่าได้กว่าจะขึ้นถึงคอน ก็ยังตั้งเป้าไว้ที่คอนสิบดาวเหมือนเดิมนะครับผม Overlord เรามาดูกันว่าซีซั่นนี้ผมจะทำได้หรือเปล่า